วันนี้ข้าวที่ใช้จะเป็นสายพันธุ์ซาซานิชิกินะคะจากเอโร่ค่ะ ซึ่งลักษณะเด่นของข้าวสายพันธุ์นี้ค่ะจะมีความหอมความนุ่มแล้วก็ความเหนียวด้วยค่ะ เหมาะสำหรับอาหารญี่ปุ่นนะคะ ที่ใช้ข้าวแบบพิเศษค่ะสำหรับการหุงข้าวซาซานิชิกินะคะ ก็จะมีขั้นตอนแตกต่างจากข้าวไทยนะคะ ซึ่งเราจะต้องมีการขัดข้าว การแช่ข้าวค่ะ แล้วก็การหุงข้าวค่ะ การทำไก่บอลนะคะ เราก็จะเริ่มจากการผัดหอมใหญ่กับน้ำมันนะคะ เราก็จะมาเริ่มผสม chicken ball นะคะ หรือไก่บอลนะคะ แล้วก็จะใส่ไก่บดลงไป ตามด้วยสามเกลอนะคะ กระเทียมรากผักชีพริกไทยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ไข่ขาวนะคะ หลังจากที่เราปั่นตัวไก่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวหอมใหญ่ที่เราผัดไว้นะคะ ลงผสมลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอามอสซาเรลล่าชีสนะคะ วางลงไปค่ะ หลังจากเราห่อไก่บอลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปลวกนะคะ แต่ว่าการลวกเราจะเรียกว่า poach นะคะ เทคนิคง่ายๆเลยก็คือเราจะต้มน้ำแค่พอเดือดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัว chicken ball นะคะใส่ลงไปค่ะ แล้วอุณหภูมิของน้ำก็จะ drop ลงไปเองนะคะ พอเราตัก chicken ball ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ให้เย็นนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราจะแกะนะคะ แล้วก็ไปคลุกแป้งไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังทอดค่ะ ผักทั้งบรอกโคลีแล้วก็แครอทนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเริ่มจัดจานกันค่ะ ค่ะ หลังจากตกแต่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะราดซอสเทริยากินะคะ ตาเอโร่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่บอลเทริยากิของเราค่ะ